ผับเพราะมันเป็นกฎหมายมาแล้วว่า ว่า ผับห้ามดูดบุหรี่เอ้าผับห้ามดูดบุหรี่ แล้วมันมาโทษผับได้ไงก็ผับมันไม่ให้ดูดบุหรี่แล้วอะแล้วมึงแล้วมึงเป็นมะเร็งแล้วมึงมาโทษผับได้ไงอะ
เออ ไม่ได้เดี๋ยวต้องโทษตัวเอง
มันก็จะโทษไม่ได้ดิเออมันต้องโทษตัวเองดิ จริงป่ะ
เพราะว่าสื่อเรามีเรื่องสื่ออย่างหนึ่งก็คือคนดูดบุหรี่เยอะเนี่ยจากตอนแรกคนที่ไม่เคยดูดบุหรี่เอ้ยเห็นคนดูดบุหรี่ก็อยากลองเพราะว่าเป็นเป็นถือว่าเป็นสื่อไหมสื่อใกล้ตัวด้วยเห็นคนใกล้ชิดดูดบุหรี่
เปลี่ยนเรื่องแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไร
เอ้ยเพื่อนมึงดูดบุหรี่อะไรเงี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผับอะ
ด้วย มันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่เราเรียนอ่ะจะมีการได้รับการได้
สื่อนี้มาจากไหน
สื่อมาจากเพื่อนเนี่ยแค่เพื่อนข้างๆนี่ก็ถือว่าใช่แล้วนิสัยด้านข้าง
สื่อมา สื่อมาจากเพื่อนสื่อมาจากเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างๆ
เพราะเราไปเที่ยวผับไง เออไปเที่ยวผับ
แต่ว่าแต่ว่าในผับไม่ให้สูบบุหรี่ แล้วมัน
แล้วไปเจอ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผับอ่ะ
เวลาเจอเพื่อนอ่ะเพื่อนฝูงอ้าวเฮ้ยวันนี้มาเที่ยวผับเจอปั๊บเจออ้าวกูดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็อาจจะมีมีคนบางประเภทที่ไม่ดูดโอเคกูไม่ดูดยังไงก็ไม่ดูดแต่มันก็มีบางประเภทที่ถูกโน้มน้าวได้ง่ายมันก็ต้องมีคนประเภทนี้
แล้วแล้วมันเป็นความผิดของผับหรือเปล่า ไม่เป็นไม่ได้เกี่ยวของผับเลย
ก็มันเป็นความผิดของผับที่เป็นสถานที่รวมรวมมาให้มาอยู่ด้วยกัน
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มา
มันเป็นปัจจัยหนึ่งมันเป็นจากปัจจัยหนึ่ง
อย่างนี้มหาลัยก็ผิดป้ายรถเมล์ก็ผิด ร้านกาแฟก็ผิด
แต่ว่านอกจาก
เซเว่นหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ผิด หน้าหน้าบ้านกูก็ผิดเนี่ยเพราะว่าเป็นแหล่งรวมเพื่อนฝูงทำให้เจอกันเป็นสื่อทำให้คนมารวมกันดูดบุหรี่
แต่ว่ามันเป็นสถาน ก็จากตอนแรกมันเป็นสถาน
หน้าบ้านกูผิด
มีสถานที่พวกนี้โอเคแต่ว่าเพิ่มผับเข้าไปอีกก็กลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ที่คนจะติดบุหรี่ก็มากขึ้นอีกเข้าไปจากเดิม
เออ
อ่า หน้าบ้านกูอ่ะ
ต้องเปลี่ยนมุม
อย่างนี้บ้านหน้าบ้านกูอ่ะเป็นแหล่งเป็นแหล่งติดบุหรี่ได้มากกว่าผับอีกเพราะบ้านกูดูดบุหรี่ได้แต่ผับดูดบุหรี่ไม่ได้
ตรงเนี้ยดีนะเมื่อกี้
อย่างนี้บ้านกูยิ่งผิดเข้าไปใหญ่เลย
ถ้า ก็ยังไงก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนดูดบุหรี่เยอะขึ้นแล้วก็กินเหล้าเป็นมะเป็นมะเร็งตับไอ้เป็น
ไม่ ยกเก้าอี้เลยยกเก้าอี้
อะไรอะไรทำอะไร
ตับไว
มันมืด
เป็นตับไว
ออกก่อน
เศรษฐกิจเนี่ยจะดีได้หมายถึงว่านำทรัพยากรที่มีอยู่นำมาใช้โดยให้เกิดประโยชน์มากที่สุด นี่เรียกว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีเพราะฉะนั้นการที่มึงนำเงินจากภาษีเหล้ามาใช้งานอะไรก็ได้ที่มึงขายเหล้าขายเบียร์นำมาใช้เนี่ย
อือฮึภาษีเราได้เยอะกว่าภาษีอย่างอื่นนะ
แต่ว่านำไปไปเป็นนโยบายแล้วก็รณรงค์นี่มากกว่าด้วยตัวเลขที่ในคอมพิวเตอร์ที่เคยเปิดกันแล้วอยากเปิดก็เปิด
ไปเปิดดูดูดีว่ามีใครเชื่อมั่งรณรงค์คนกินกินเหล้า ภายในกี่หนึ่งเดือนป่ะหรือหนึ่งปี
อ่ะ
ก็คือหมายว่ามัน
ว่ามา
อ่ะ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 เอาเอา
เยอะกว่า
อ่ะ
หนึ่งอ่ะจำได้ว่าหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี
จำไม่ได้เยอะแต่ว่าเยอะกว่า
แต่ว่าเป็น เป็นเป็นกี่สอง
คือคือไปเอาไปเสีย
เอาว่ามาให้ search อะไร
คือ
ภายในภายในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีไม่รู้อ่ะ
คือจะบอกว่าภาษีภาษีที่ได้มาเนี่ยโอ้ยได้ค่าเหล้าค่าเบียร์จริงๆนำไปใช้
ให้ search อะไรเดี๋ยวพิมพ์ให้ว่า
จำไม่ได้แล้วต้องเสิร์ชหาต้องไปเสีย
ว่า
ค่าใช้จ่ายในการ
อ่า
ในการ
รณรงค์
รณรงค์
กับภาษีเหล้าเนี่ยอันไหนมัน
ภาษีเหล้า
อ่า รณรงค์
รณรงค์รณรงค์คนกินเหล้าเนี่ย แม่งบอกแม่งใช้ไป
ทั้งอุบัติเหตุอุบัติเหตุด้วยอะไรด้วยเนี่ยถือว่าเยอะกว่า
สองแสนล้าน สองแสนล้าน
ภาษีเหล้านะ
แล้วก็ยิ่งอัตรายิ่งเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีอีก จากรายได้รายได้ก็
อืม
รายได้ก็ ประชากรก็เยอะขึ้นอีกก็ต้องเสียเข้าไปอีก
เอาให้มันดูหน่อย
รณรงค์อีก
รณรงค์อะไรนะ
ได้ไหม การการดื่มเหล้าอะไรเงี้ย
การ
การงดดื่มสุราไง
การดื่มสุราเอออะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ประมาณ เอา เกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะ เศรษฐกิจด้วยนะ
ค่าใช้จ่ายในการรณรงค์เรือ โอเค ใช่ไหมตุ้มตุ้มคอยหาดีกว่า
อ่ะอ่ะอ่ะมันหากันมันหายากอยู่
คอยคอยหาให้หน่อยดิ
อ่ะ
ขี้เกียจอ่านแล้ว
จะเถียงอะไรต่ออ่ะ
อ่าเดี๋ยวอาเถียงไว้ก่อน
ว่า
ไม่เถียงกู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 ก็จะได้ตีกลองอะนะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแล้วบอก เดี๋ยวย่อประเด็นอื่นเทพ
ไม่รู้
งบประมาณ
นึกไม่ออก
ๆงบประมาณเนี่ย
อืม
ก็คือตีสองดีกว่า
อ้าว
แล้วที่บอกไปตั้งหลายอย่างนะตีสองดีกว่า
ตีห้าตีห้าเนี่ยตีห้าดีกว่าในเรื่อง
ตีสองดีกว่า
เศรษฐกิจเท่านั้น
เศรษฐกิจดีกว่าตีสอง
ตี ตีห้าดีกว่าแน่นอน
ยังไงก็แน่นอนเลยกันตีสอง
ตีห้า
ตีห้าเปิดไปคนก็มีแต่ ไม่หลับไม่ได้นอน
ก็บอกไปแล้วไงว่ามันเป็นทางเลือก
ก็ตัดทางเลือกที่ทำให้ประชากรมีคุณภาพดีๆไม่ได้เช่นเอ่อจากเปลี่ยนเป็นส่งเสริมอย่างอื่นเปิด ห้องสมุดได้ยาวกว่าอะไรมากไม่ดีกว่ากลางคืนคนมาอ่านหนังสือให้ความรู้สร้างคุณภาพให้ตัวเองแทนที่จะตัดทางเลือกที่ไม่ดี ออกไปเลยอย่างเช่นการปิดดึกๆก็ถือว่าเป็นการตัดทางเลือกที่ไม่ดีออกไปทำให้เหลือที่ว่าง
คนทำคนทำคนมันทำงานมาทั้งวันเหนื่อยๆแล้ววะนะคนเขาก็อยากจะพักผ่อนให้ร่างกาย
มึงนะรณรงค์กิจเหล้าสำหรับ
ถึงแบบ
เรื่องการรณรงค์กิจเหล้า
ให้จิตใจมันแบบว่าได้ได้ผ่อน
แต่แต่การ
ไม่ใช่รณรงค์
คลายได้ปล่อยวางมั่งให้ให้คนทำงานมันหนักๆทั้งวันให้แม่งไปอ่านหนังสือต่อแม่งก็บ้าไปแล้ว
อ้าว มีการ มีการโฆษณาในการ เพิ่ม เกี่ยวกับโฆษณาธุรกิจเหล้า ตอนแรก หนึ่งจุดเก้า พันล้านนะแต่ปัจจุบันเพิ่มเป็น สองจุดสี่ พันล้านเพิ่ม
อะไรนะ
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เพิ่ม โฆษณาเพิ่มการขายเหล้าอะถ้ามันไม่ดีทำไมเขาโฆษณาทำไม
แล้วมันเกี่ยวอะไรตีสองตีห้าแล้วมันเกี่ยวอะไรตีสองตีห้า
เอาก็มันเพิ่มอ่ะ
ขายเหล้ามากขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะขายขายเยอะขึ้นก็แค่นั้นมันไม่ได้ถึงพูดถึงเวลาใครมันมันเขียนไหมไหมว่าเฮ้ย
ว่าผับปิด ช้าขึ้นเราก็ต้องขายเยอะขึ้นดิ
เออ
ใช่
ไม่
ใช่
แล้วมันมีเขียนไหมว่าอะไรวะขายได้ขายได้หรือเปล่าถึงถึงมึงโฆษณามาแล้วขายได้หรือเปล่า
ใช่ ขายได้เลยมึงไปบิ๊กบาร์หูขายกันจุย
แสดงแสดงว่าเขามองว่าคนแม่งไม่ค่อยกินเหล้าเพราะมันเล็งเห็นแล้วว่าการกินเหล้าไม่ดีไอ้คนก็เลยต้องส่งเสริมการขายโดยการโฆษณายิ่งเยอะขึ้นเพื่อจะให้คนได้กินเหล้าเยอะขึ้นอันนั้นมันเป็นเรื่องของพ่อค้าเจ้าเจ้าของกิจการที่ได้ผลประโยชน์แล้วเราได้ประโยชน์เหรอ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ถ้า ไม่เกี่ยว
นะอันนั้นเป็นเจ้าของนะเจ้าของเอ้ยฉันอยากได้เงินฉันไอ้ทำไมคนแม่งไม่ค่อยกินเหล้ากูวะมันก็ต้องลงลงโฆษณาเออมันจะได้กินเหล้ากูเยอะๆ
โฆษณา ถ้ามัน ตรงข้ามเล่า
ทั้งๆที่คนอาจจะกินน้อยลงแล้วเพอิญคนกำลังจะเลิกแล้วไอ้เชี่ยกูจะเลิกเหล้าแล้วไอ้เชี่ยโฆษณาเอากูกินเหล้าเข้าไป
ตรง
ปีสองปี
อีกพาเลยคนเป็นโรคกันอีกเป็นโรคตับวายอีกตับแข็งอีก
เนาะ
มันแล้วแต่คนคิดมันไม่ยอม
เอาว่ามา
เกี่ยวอะไรวะ
หรอกความคิดมันอย่างนี้เว้ยมันมันมัน
ไม่มีจบหรอกโอ้โหขี้เกียจอธิบายอ่ะขี้เกียจอธิบายอ่ะว่าไง
มันทำไม อ่ะเมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
คิดอย่างนี้
คิดว่าภาษีเหล้าก็พอแล้ว
เมื่อกี้มึงอะไรนะ
มึงมึงอะอะไรนะ
ไม่ว่าคำสุดท้ายอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงพูดคำสุดท้าย
อะไรวะ แม่งเริ่มง่วงเริ่มมึนแล้วเนี่ย อะไรวะ
อนุมัติขึ้นภาษีเหล้าตอนนี้ภาษีเหล้ามีการอนุมัติให้เพิ่มขึ้น จริงด้วยบุหรี่ก็เพิ่มขึ้นนี่หว่าราคาเอองี้ยิ่งได้ยิ่งได้ภาษีมึงอ่ะทีมมึงหนักแล้วอ่ะเนี่ยมียืนยัน
ก็เพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะเลยอ่ะ ยาเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
แล้วเพราะเพราะว่ามันเพราะมันคงเห็นนะว่าเอาเงินไปที่กูบอกอ่ะมันตัวเลขมันส่วนต่างเยอะถ้ามึงไม่เพิ่มแล้วมึงเอาเงินไปไหนจ่ายในการรณรงค์อ่ะ
ด้วย อู้เพิ่มเยอะด้วย อ่ะเดี๋ยวกูบอกให้สุราเนี่ย เพิ่มเฉลี่ยขวดละเก้าถึงสิบสองบาทแล้วแต่ยี่ห้อบุหรี่ปรับขึ้นอีก
เอา
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือซองละ หนึ่งถึงสาม บาท
เอางี้ถ้าเขาเพิ่มเพราะอะไรเพราะเพราะเขามองแล้วว่าเฮ้ยเงินที่กูเก็บภาษีมึงมานะกูไปเยียวยาพวกมึงไม่พอมึงถึงเพิ่มถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขา ถ้าเขาเพิ่มไอ้ไม่เพิ่มอ่ะแปลกแล้ว แสดงว่าเก็บมาเกินเขาก็ต้องไม่เพิ่มธรรมดานี่คือเก็บมากูไม่พอใช้กูก็ต้องต้องเพิ่มเป็นธรรมดา เพราะว่า ไอ้งบประมาณเอาไปเยียวยามันเยอะเกินมันก็ต้องเพิ่มเป็นธรรมชาติ
เพิ่มเป็นธรรมชาติ
แล้วทีนี้มันอยู่ที่ไหนอะไปตกอยู่ที่คนที่ถูกเก็บภาษีอีกทีนี้แม่งก็หนักเข้าไปอีกพวกที่โดนเก็บ
คนเก็บ
ภา
ภาษี
ภาษีไม่เก
เกิดว่าภาษีเอาไปี่
ไอ้
ยว
ใช้อะไรภาษีเหล้าคนอื่นเอาไปใช้อะไร
คนที่ถูกเก็บภาษีโทษทีคนที่กดถูกเก็บภาษีก็ยิ่งหนักอีกโอ้ยแต่
จบเลย
มันเป็น
ตอนแรกกู
ว่า
ภาษี
ขาย
ว่าที่คิด
มันเป็นภาษีเหล้ากับบุหรี
ว่าจะได้รู้ว่า
เออแต่ตอนแรกกูขายเหล้าขายเบียร์
่
นำมาใช้อะไร
จากผับบาร์ไงอุ้ยตอนแรกกูขายเชี่ยไม่เก็บภาษีกูอีก ไอ้เชี่ยเงินกูก็ไม่ค่อยมีแล้วก็โดนเก็บเข้าอีกเจ้าของผับเจ้าของบาร์ก็โอ้ย
อ๋อ ก็ดีดิ
โดนเก็บเยอะขึ้นอีก
เอ้า ก็ดีแล้วไง อ่ะก็มึงก็ตอนแรกมึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเงินแม่งไปอยู่เจ้าของผับเจ้าของบาร์อย่างเดียวแม่งไม่ได้ไปไหนเลยมึงไปแดกเหล้าไปเจ้าของผับเจ้าของบาร์แม่งก็ได้อ่ะคราวนี้มากลายเป็นเข้าของเจ้าของผับซะงั้นอ่ะว่า
แต่ว่า
แม่งสงสารเจ้าของผับหน่อยมึงเก็บภาษี
มันมันก็จะต้องไปลดกับเงินเดือนนะดิไปลดกับต้นทุนอื่นเช่นเงินเดือนจากตอนแรกลำลำโพงเหลือสามเหลือสี่มีอยู่สี่ตัวอาจจะต้องลดจำนวนอะไรต่างๆที่ทำให้ต้นทุนมันลดลงเช่นลดค่าแรงงานของ ของลูกจ้างโอ้ยจากตอนแรกเดือนละหกพันเหลือห้าพันโอ้ยเจ้านายบอก ภาษีมันเยอะนะลูกจ้างก็ต้องเข้าใจนะก็ลดทีนี้ประชาชนเดือดร้อนอีกจากตอนแรกได้เงินเยอะก็ได้เงินน้อยเพราะว่าภาษีเก็บเยอะเขาต้องลดต้นทุน
อืม ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ละ
พวกนี้
ลูกจ้างเขายังไงมันมีมันมีค่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันมีเขาเรียกว่าอะไรวะค่าคงตัวของมันอยู่แล้วว่าต้องห้ามต่ำกว่าเท่านี้เพราะว่าฉะนั้นมันมันลดมันลดไปกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้ว
ลูกยังไงพนักงานก็ต้องจ้างน้อยลงโอเคค่าคงที่แต่ก็ต้องลดพนักงานลง
อืม
ต้องมีรถแน่นอนต้นทุนจะได้ลดลงหรือเจ้าเจ้าของจะรับแบกต้นทุนที่แพงขึ้นก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้แต่เจ้าเจ้าของก็อาจจะได้น้อยลงโอเคก็ก็ไม่ไม่ไม่ลดมากหรอกเพราะว่ายังไงตอนแรกก็ซื้อ
อืม
รถคันก็ใหญ่ๆอาจจะเหลือเล็กมึงก็ได้ขับอยู่ดีอ่ะอันนั้นอันนั้นอันนั้นอาจจะมีแต่ด้วยธรรมถ้าเกิดคนไม่รับภาระล่ะก็จะตกไปตกอยู่ที่ลูกจ้างหรือว่าคนที่ถูกลดจำนวนลดลง
อ่ะ ภาษีเหล้าภาษีเหล้าและบุหรี่ได้ถึงหนึ่งปีละหกพันล้านที
คนก็จะลำบาก อ่ะแล้วก็แล้วแล้วไอ้เนี่ยรณรงค์อ่ะ
สองพันล้าน
ไหนดูดิอ่ะเขียน
กด
อ่ะดู
เขียนมาเลย
ให้มันดู
เลยอ่ะดูเลยอ่ะ
ก็ไหน
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้
ร้อยยี่สิบล้าน
ไม่ใช่
ได้เงินภาษีบาปบาปเหล้ายังไม่คำว่าบาปเหล้า
ไปไหนแล้ว
บุหรี่เพิ่ม
อ่ะจอ
เมื่อกี้
มันหมายว่า
ไหนอ่ะ อ่ะแล้วทำไมนี่เขียนว่าสองพันล้านอ่ะ อันนี้ทำไมทำไมอันนี้เขียนร้อยยี่สิบล้านทำไมตัวเลขไม่เหมือนกันอ่ะ
สองพันล้านเนี่ย
คนละอันไง
นี่ไงเห็นไหม
อ่ะแล้วแล้วแล้วภาษีรณรงค์อ่ะ เก็บภาษีมาร้อยยี่สิบล้านสองพันล้านกับร้อยยี่สิบล้าน ต่างกันกี่เท่าสิบกว่าเท่านี่แค่เอาเงินมาสร้างทีวีสาธารณะเพื่อช่วยเยียวยาหาเหวอะไรอย่างเงี้ย
สร้างสร้างทีวีเนี่ยมันสร้างทีเดียวนะเว้ยแล้วมันอยู่ได้เป็นสิบปีนะเว้ย
อ้าวแต่ประชากรเยอะขึ้นก็ต้องสร้างสองที่สามที่อยู่ดีก็ต้องหักลบแล้วก็
ไม่กี่นาที
มันเพิ่มจากร้อยยี่สิบล้านเอ้ยจากหกพันล้านเพิ่มอีกร้อยยี่สิบล้านเป็นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
มึงอ้างมั่วๆไม่ได้ละมึงมีหลักฐาน และแล้ว
และใช้ไปแค่สองพันล้านและอยู่ตลอดด้วย
เออ
ทีนมึงเถียงไม่ได้แพ้ละจบ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ชนะชนะ
มึงจบแล้วมีหลักฐานอ้างอิงมึงหาหลักฐานอ้างอิงมา
จบ หลักฐานอ้างอิงมาแล้วในเว็บนี้
อันนี้แค่อันนี้แค่ทีวีสาธารณะ เท่านั้นแล้วงบจริงๆเท่าไหร่อ่ะยังไม่รู้เลยงบจริงๆอ่ะ
หกพันล้าน
อ่ะหกพันล้านแล้วไหนหกพันล้านที่งบจริงๆ
นาที
มันเพิ่มจากร้อยยี่สิบล้านเอ้ยจากหกพันล้านเพิ่มอีกร้อยยี่สิบล้านเป็นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
มึงอ้างมั่วๆไม่ได้ละมึงมีหลักฐาน และแล้ว
และใช้ไปแค่สองพันล้านและอยู่ตลอดด้วย
เออ
ทีนมึงเถียงไม่ได้แพ้ละจบ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ชนะชนะ
มึงจบแล้วมีหลักฐานอ้างอิงมึงหาหลักฐานอ้างอิงมา
จบ หลักฐานอ้างอิงมาแล้วในเว็บนี้
อันนี้แค่อันนี้แค่ทีวีสาธารณะ เท่านั้นแล้วงบจริงๆเท่าไหร่อ่ะยังไม่รู้เลยงบจริงๆอ่ะ
หกพันล้าน
อ่ะหกพันล้านแล้วไหนหกพันล้านที่งบจริงๆแล้วแล้วแล้วอย่างอื่นอ่ะเช่นการกีฬาอะไรก็ต้องใช้งบตรงนี้ถูกไหมมีไม่ใช่แค่นี้เหอะอ่ะเดี๋ยวดูบ้างอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
อาเถียงกันไปกูหลับ
อ่ะ
พอเถอะ
ทีนแต่กูว่าทีนแพ้แล้วแหละ
แพ้ละเพราะมันเต็มเต็มแล้วเมื่อกี้
เพราะว่ามันข้างๆคูๆมาหมดเลยทุกอย่างไม่มีอะไรอ้างอิงได้เลยแต่ของกูอะ
อืม
พิสูจน์ได้ทุกอย่าง
อืมมึงหาให้ตีมาดูแบบที่มึงพิสูจน์ได้ดีกว่า
เยียวยาอะไรดีวะ
อืม
เยียวยา เล่าแล้วกัน
ทีมแพ้แล้ว
รณรงค์ รอนอ
เนี่ยจนด้วยหลักฐานเลยเต็มเต็ม
รอนอ
จากเว็บใช่ไหมครับ
ใช่เลย
เกี่ยวกับ
การลนอ่าภาษีที่ได้จากการเก็บจากเหล้าและบุหรี่เท่าไหร่นะหกพันล้าน
ไม่ได้แพ้เว้ยไม่ได้แพ้เว้ย ไม่ได้แพ้
ใช่
และได้เพิ่มขึ้นอีกปีละเท่าไหร่นะ
เว้ย
ร้อยยี่สิบล้าน
โอ้โหคือเพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่
อีกร้อยยี่สิบล้าน
ยี่ร้อยยี่สิบล้าน
แล้วพอประชากรเพิ่มขึ้นก็ต้องสร้างสิ่งที่เป็นงบเสียเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่ดีแหละ
โอ้โห แต่เขาเจียดไปแค่เท่าไหร่นะอันนั้นอะ
เขาใช้คำว่าหั่น
สองพันล้าน
สองพันล้าน
แต่หั่นของเขาอาจจะหั่นทีเดียว
เหลือสี่พันล้าน
เหลือสี่พันล้านโอ้ยเอาไปนวดกระปูได้อีกเยอะ
หั่น หั่นหั่นทีละครึ่งก็พอเหอะ
อืมนวดนวดนวดอะไรนะ
เยอะแยะ นวดกระปู
อันคือกระปู
อ่า
นวดอ่างโอ้
อ่ะ
รณรงค์เขียนยังไงวะ
สบาย
หารอเรือ
รณรงค์
รอเรือ
เยอะแยะเอาเอาเอาอีกอีกสี่พันล้านเอาอีกสองพันไปนวดกระปูอะไรอีกสอง
งองูคอควาย
เออ
พันเอาไปรณรงค์นวดกระปูก็ยังยังเหลือตังค์อยู่
รณรงค์ เกี่ยวอะไรเล่าวะ
ร้อยยี่สิบล้าน
เออ
ต้องเขียนงบเนาะ
เลยไอ้เหี้ย
งบ
อุ้ยทีมหนึ่ง